กุญแจสู่ความรวยและความสำเร็จของชาวราศีกรกฎปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หากคุณคือชาวราศีกรกฎ หรือมีลัคนาสถิตราศีกรกฎ ดาวประจำตัวของคุณคือ ดาวจันทร์ ซึ่งในทางโหราศาสตร์ให้นิยามดาวจันทร์ว่า เป็นดาวตัวแทนแห่งอารมณ์ ความรู้สึก และการดูแลเอาใจใส่ คุณคือผู้สร้างความมั่นคงทางใจ และผู้ดูแลแห่งจักรราศี ความต้องการสูงสุดของคุณคือความมั่นคงปลอดภัยของชีวิต ทั้งทางบ้านและทางอารมณ์ แต่การจะทำให้ความรู้สึกปลอดภัย กลายเป็นความร่ำรวยที่จับต้องได้นั้น คุณต้องควบคุมความผันผวนของดาวจันทร์ และเรียนรู้ที่จะใช้พลังที่แข็งแกร่งของดาวเกษตร ทั้ง สิบสอง ดวงในแต่ละภพเรือนมาเป็นตัวช่วย หลายคนเข้าใจว่าชาวราศีกรกฎต้องใช้แค่พลังของดาวจันทร์เท่านั้น แต่ความจริงคือชีวิตคนเรามี สิบสอง มิติ หรือที่เรียกว่า สิบสอง ภพเรือน และแต่ละภพเรือนก็มีดาวเกษตร หรือดาวเจ้าของบ้าน ที่คอยกำกับพลังงานและเส้นทางความสำเร็จที่แตกต่างกันไป คุณต้องเรียนรู้ที่จะสวมบทบาท หรือปรับพฤติกรรมให้เป็นไปตามความหมายของดาวเกษตรทั้ง สิบสอง ดวงในแต่ละภพเรือน ต้องรู้จักใช้พลังของดวงดาวแต่ละดวง แต่ละเรือนภพให้ถูกที่ถูกทาง จึงจะรวยจะสำเร็จได้ กุญแจสำคัญก็คือชาวราศีกรกฎจะรวยและประสบความสำเร็จได้ คุณต้องใช้สัญชาตญาณและความใส่ใจของดาวจันทร์ผสานกับความกล้าหาญและความมีระบบของดาวดวงอื่นๆ เพื่อสร้างความสำเร็จที่ไม่ได้มีแค่เงิน แต่ต้องมีความสุขทางใจให้กับชาวกรกฎด้วย ตอนนี้เราจะมาร่วมถอดรหัสลับแห่งความสำเร็จความมั่งคั่งของชาวราศีกรกฎไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจากคุณต้องรู้แก่นแท้แห่งพลังดวงดาว ที่จะใช้เป็นกุญแจสู่ความรวยและความสำเร็จของคุณ โดยผมสรุปมาให้ดังนี้ครับ เริ่มต้นจากดาวประจำราศีของคุณคือ ดาวจันทร์ สัญลักษณ์คือเลขสอง คือพลังแห่งอารมณ์ ความใส่ใจ ความผันผวน ความอ่อนโยน ดาวอาทิตย์ สัญลักษณ์คือเลขหนึ่ง คือพลังแห่งอำนาจ เกียรติยศ ความเป็นผู้นำ ดาวพุธ สัญลักษณ์คือเลขสี่ เป็นดาวประจำตัวของคุณ คือพลังแห่งสติปัญญา การปรับตัว ข้อมูล ความรวดเร็ว การวิเคราะห์ ดาวศุกร์ สัญลักษณ์คือเลขหก คือพลังการบริหารจัดการเงิน พลังแห่งเสน่ห์ คุณค่า รสนิยม ดาวอังคาร สัญลักษณ์คือเลขสาม คือพลังการต่อสู้ ความกล้า การตัดสินใจเด็ดขาด การลงมือทำอย่างรวดเร็ว ดาวพฤหัส สัญลักษณ์คือเลขห้า คือพลังความรู้ คุณธรรม โชคจากการเป็นที่ปรึกษา ดาวเสาร์ สัญลักษณ์คือเลขเจ็ด คือพลังความอดทน ระบบ โครงสร้างที่มั่นคง พลังความอดทน ระบบ ความรับผิดชอบ ดาวราหู สัญลักษณ์คือเลขแปด คือพลังการขยายตัว การพลิกแพลง การแสวงหานอกกรอบ ช่องทางใหม่ ทีนี้เรามาดูการใช้พลังของดวงดาวตามเรือนภพ เพื่อเป็นหลักสู่ความรวยและความสำเร็จของคุณกันนะครับ ภพที่หนึ่งคือภพตนุ หมายถึงตนเอง ดาวเกษตรคือดาวจันทร์ ดาวจันทร์คือตัวตนของคุณ ความสำเร็จของชาวกรกฎต้องเริ่มต้นจากการใช้สัญชาตญาณและความเข้าใจอารมณ์ตลาด จงทำงานด้วยความอ่อนโยนและใส่ใจรายละเอียด สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และยอมรับความผันผวนของชีวิตหรือธุรกิจเป็นเรื่องปกติ ความสำเร็จและความรวยจากดาวจันทร์ จะมาจากการดูแลและให้บริการผู้อื่นด้วยความจริงใจ ภพที่สองคือภพการเงิน รายได้ เรียกว่าภพกระดุมพระ มีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์คือการเงินของคุณ เงินทองของคุณจะได้มาจากชื่อเสียงของคุณ ได้มาจากเกียรติยศและตำแหน่งในหน้าที่การงานของคุณ ดังนั้นชาวกรกฎต้องสร้างความโดดเด่นและเป็นผู้นำในสายงานที่ทำ รายได้ที่ดีมาจากการที่คุณได้รับการยอมรับ และมีอำนาจในการตัดสินใจ จากความมีระเบียบและวินัยของคุณ ภพที่สามภพสหัชชะ มีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวพุธ ดาวพุธคือการเจรจา การประชาสัมพันธ์ การติดต่อสื่อสาร การขยายความรวยความสำเร็จของคุณมาจากการสื่อสารที่ฉลาดและมีเหตุผล คุณต้องใช้เหตุผล ใช้สติปัญญาของดาวพุธ มาควบคุมอารมณ์ของดาวจันทร์ในการเจรจาและการต่อรอง คุณต้องเข้าถึงข้อมูลที่รวดเร็วและเป็นจริง เพราะการสื่อสารทางธุรกิจต้องเน้นที่ข้อเท็จจริง ไม่ใช่อารมณ์ ภพที่สี่ภพพันธุคือบ้าน คือครอบครัว คือความมั่นคง มีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์คือรากฐานที่มั่นคงของคุณ รากฐานของชีวิตชาวกรกฎต้องมีความสุขควบคู่ด้วยความสวยงามและมั่นคงทางคุณค่า บ้านและที่อยู่อาศัยของคุณนั้นๆต้องสวยงาม ต้องเป็นสวรรค์ที่มอบความสุขทางใจให้คุณได้ การมีครอบครัวที่มีความสุข จะเป็นตัวเพิ่มพลังให้คุณมีแรงในการทำงาน มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างฐานะ สร้างเงิน และสร้างความสำเร็จให้กับชีวิต เรียกได้ว่าความมั่นคงทางใจจะมาพร้อมกับความมั่งคั่งทางวัตถุ ภพที่ห้าภพปุตตะ คือการริเริ่ม มีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวอังคาร ดาวอังคารคือความคิดสร้างสรรค์และการลงทุน ดังนั้นความรวยความสำเร็จในภพปุตตะนี้ มาจากการมีความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆ กล้าเสี่ยง และการลงมือทำอย่างรวดเร็ว โดยชาวกรกฎต้องใช้พลังของดาวอังคาร มาผลักดันให้เกิดการริเริ่มสร้างสรรค์ ไม่ใช่แค่ฝัน แต่ต้องลงมือทำจริงจัง ในการลงทุนต้องใช้ความกล้าหาญในการเข้าถึงโอกาสและตัดสินใจอย่างเด็ดขาด อย่าให้อารมณ์มาขวางกั้นการลงทุนที่ได้วิเคราะห์มาแล้ว ภพที่หกภพอริ คือปัญหา อุปสรรคหนี้สิน มีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสคือการจัดการปัญหา จัดการอุปสรรคและหนี้สินด้วยสติปัญญาและคุณธรรม โดยชาวกรกฎเอาชนะปัญหาโดยการใช้ความรู้ การศึกษา ใช้การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือการให้คำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ และถ้าเป็นเรื่องของหนี้สิน การจัดการหนี้สินต้องอยู่บนพื้นฐานของการวางแผนระยะยาวอย่างมีเหตุผลโดยไม่ใช้อารมณ์แก้ปัญหา ความสำเร็จมาจากการยกระดับตัวเองให้เหนือกว่า ฉลาดกว่าปัญหา ภพที่ เจ็ด ภพปัตตนิ คือหุ้นส่วน คู่ค้า คู่ครอง มีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์คือพันธมิตร ความสำเร็จและความรวยของคุณในภพปัตตนิ มาจากการร่วมงานกับคนที่อดทนและเป็นระบบ โดยคุณต้องเลือกคู่ครองหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจที่มีความรับผิดชอบ มีวุฒิภาวะ มีความระแวดระวังและทำงานอย่างมีโครงสร้างมีระบบตามพลังของดาวเสาร์ สัญญาและความร่วมมือต้องสร้างขึ้นบนความมั่นคงและไว้วางใจได้ในระยะยาว ความสำเร็จที่ได้อาจจะไม่รวดเร็วแต่จะแข็งแกร่งถาวร ภพที่ แปด ภพมรณะมีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวราหู ภพมรณะคือการเปลี่ยนแปลง ดาวราหูมาช่วยให้คุณรวยจากการพลิกแพลงการมองโลกนอกกรอบ การมองหาช่องทางใหม่ๆใช้ไหวพริบและช่องทางที่แปลกใหม่ในการจัดการเงินก้อนใหญ่ เช่นการลงทุนที่ซับซ้อน ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและธุรกิจให้ทันสมัย เพราะพลังของพระราหูคือการขยายตัวที่รวดเร็วแต่ต้องระวังไม่ให้ความโลภนำพาไปสู่ความเสี่ยงที่ผิดกฎหมาย
ภพที่ เก้า ภพสุภะมีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวพฤหัส ภพสุภะคือความเจริญ ความรู้ชั้นสูง ทางไกลต่างประเทศ เมื่อรวมกับพลังดาวพฤหัสก็ทำให้ความรวย ความสำเร็จของคุณมาจากการเป็นโค้ช การเป็นที่ปรึกษา การมีศีลมีธรรม การเป็นผู้ให้ความรู้จากต่างถิ่นต่างแดน จากต่างประเทศ โดยความสำเร็จของคุณถูกนำทางด้วยความรู้ ด้วยคุณธรรม คุณต้องมีความซื่อสัตย์และใจบุญสุนทาน ความรวยความสำเร็จของคุณจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเป็นที่ยอมรับในฐานะผู้มีความรู้และเมตตา นอกจากนี้การศึกษาต่อหรือการเดินทางแสวงบุญจะนำความโชคดีมาให้คุณอย่างคาดไม่ถึงอีกด้วย ภพที่ สิบ ภพกัมมะคือความสำเร็จในอาชีพ เมื่อดาวอังคารมาอยู่ที่เรือนภพนี้ทำให้ความสำเร็จและชื่อเสียงของคุณมาจากการลงมือทำและความเป็นผู้นำที่กล้าหาญ คุณต้องเป็นนักสู้และนักบริหารที่กล้าตัดสินใจในหน้าที่การงานอาชีพที่รุ่งโรจน์ คืออาชีพที่ต้องใช้พลังงานสูง การแข่งขัน หรือการเป็นผู้นำหน่วยงาน อย่าให้ความอ่อนไหวของดาวจันทร์มาทำให้คุณลังเลในเรื่องงาน ภพที่ สิบเอ็ด ภพลาภะมีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวศุกร์ ลาภะคือลาภผล เมื่อดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพนี้ลาภผลใหญ่ของคุณก็จะมาจากการสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเอง และสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น รายได้ที่เป็นลาภผลมาจากการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยงาม ความบันเทิง ความชอบในตัวคุณ ของกินของใช้ที่ดูดีดูหรูหรา มีราคา คุณต้องรู้จักสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนฝูงและผู้คนในสังคมชั้นสูง เพราะเงินทองจะไหลมาจากการที่คุณมีเสน่ห์และรสนิยมที่ดี ภพที่ สิบสอง ภพวินาศคือความเสียหาย คือความลับปกปิดซ่อนเร้น มีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวพุธ ดาวพุธคือการจัดการความเสียหาย ชาวกรกฎต้องจัดการความสูญเสียด้วยสติปัญญา และการวางแผน โดยใช้การวิเคราะห์ที่ชาญฉลาดของดาวพุธในการวางแผนป้องกันความเสี่ยง และการจัดการค่าใช้จ่ายที่ซ่อนเร้น คุณต้องมีสติและใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึง และในบางครั้งคุณต้องมีการสละเวลาเพื่อการศึกษา หรือหาข้อมูลในทางลับ หรือไม่เปิดเผยกับปัญหาที่เกิดขึ้น ก็จะช่วยลดความเสียหาย เปลี่ยนความสูญเสียให้กลับมาเป็นเงินและความมั่งคั่งที่ยั่งยืนได้ ชาวราศีกรกฎมีพลังในการสร้างความรวยและความมั่นคงที่น่าทึ่ง แต่ต้องเรียนรู้การผสมผสานพลังของดาวต่างๆ เช่น เมื่อต้องสร้างฐาน ชาวกรกฎก็ต้องใช้ความอ่อนโยนและรสนิยมของดาวจันทร์และดาวศุกร์ เมื่อต้องการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ก็ต้องใช้ความกล้าหาญและความเด็ดขาดของดาวอังคาร เมื่อต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ก็ต้องใช้ความมั่นคงและระบบของดาวเสาร์ ความสำเร็จที่แท้จริงสำหรับชาวกรกฎคือ ความมั่นคงทางการเงินควบคู่ไปกับความสุข และความปลอดภัยทางอารมณ์ จงเริ่มใช้พลังของดาวเกษตรทั้ง สิบสอง ดวงนี้อย่างมีสติ เพื่อดึงดูดความมั่งคั่งให้เข้ามาในชีวิตของคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องลุงโจ๋ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ